โอเคจ้ะ อืม หนึ่งสองสามขนาถูเสร็จเจ๊กหงสาสี่ นะสวัสดีนะครับ อันยองอาเซโยหนีเห่าสลามมาได้กลุ่ม Good morning นะโอ้ยนั่งดูดวงจน เมื่อยหมด <laughs> จะลุกไม่ขึ้นอยู่แล้ว นะ ยินดี นะครับแต่ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน ประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะขึ้นเจ็ดค่ำเดือนหกปีชวดวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับวันนี้ห้ามทำการมงคลนะเพราะว่าเป็นดิถีพิฆาต และเป็นโลกาวินาศ ให้เลิกไม่ได้ด้วยนะในดวงชะตาประจำในวันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟังปรากฏการณ์ผ่าดาวจุลีนะว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะจ๊ะสวัสดียินดีนะครับต้อนรับใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปของอาจารย์นะอย่าลืมช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วย เวลาอัพคลิปอะไรไปแล้วคุณจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวเลย นะครับนะ มาถึง ความฝันกันก่อนนะดูถึงความฝัน ความฝันประจำในวันนี้สำหรับผู้ที่ฝันขึ้นเจ็ดค่ำความฝันดีหรือร้ายจะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด ไม่ว่าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็จะเป็นจริงตามคำตามคำทำนาย คุณฝันว่าได้เงินก็ได้เงินฝันว่าได้ทองก็ได้ทอง ฝันเห็นตัวเลขเลขนั้นก็ถูก นะถือว่าโชคดีไปนะครับ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคาร ชนะศัตรู ใครมีศัตรูให้สระ หัวในวันอังคาร ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ นะ เพราะฉะนั้นตัดผมในวันอังคารไม่ได้ก็ไปตัดวันอื่นแล้วกัน นะเดี๋ยวเห็นอะไรนะมาตรการจะผ่อนปลนใช่ไหมร้านตัดผมก็ทำไงร้านตัดผมใส่หน้ากากปิดแมสห่างสองเมตร นะใช้กรรไกรให้ยาวหน่อย มีดให้ยาวหน่อย <laughs> โอ้ยหู <laughs> ตัดเล็บ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายนะ ทาน้ำมันในวันอังคารพัดผ้าที่อยู่ ขำอะไรนักหนาเนี่ยนะเออนะ แหม โอเคนะมาถึงดูเซียมมาเซียมซีประจำวันกันก่อน เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ สิบห้า หนึ่งห้า นะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้มีอุปสรรคปัญหาให้ระมัดระวังนะครับเรื่องที่เสียหายที่อาจมาจากผู้หญิง หรือผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับ ไม่ควรที่จะมองข้ามในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆมันอาจจะส่งผลเสียเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง ตรวจสอบให้ละเอียดนะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่ นะครับในด้านความรักก็มีปัญหาเข้ามามากมายนู่นนี่นั่น นะ ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาที่ท่านไม่คาดคิดส่งผลให้เกิดความเกิดการขาดทุนเกิดขึ้น แล้วก็ในด้านการงานยังคงต้องรอคอยงานต่อไป นะครับคะแนนสอบในวันนี้ถือว่าไม่ดีนัก นะในดวงชะตา นะครับวันนี้นี่นะโอ้ย ดู จากดวงชะตาดวงดาวบนท้องฟ้าแบบใหม่เนี่ยนะ แหมมันต้อง มันก็ละเอียดนะแต่ว่ามันจะเสียเวลา <laughs> ทีหลังให้ทำเหมือนเดิมดีกว่านะ เออเหมือนเดิมไม่ต้องมาอะไรมากมายเอากะเอาประมาณประมาณแล้วแล้วกัน เออย้ายในช่วงนี้แหมวันวันนี้เนี่ยดูเป็นรายชั่วโมงเลยนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจากดวงดาว โอเคมาดู ตามวันเกิดกันก่อน สำหรับผู้ที่ ต้อง ระวังประจำในวันอังคารนะครับก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยดาวจันทร์เป็นกาลกินีสัญจรไม่ดี มีปัญหาอุปสรรค นะเชื่อคนง่ายระมัดระวังการตกน้ำตกท่า นะครับไม่ดีคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคล นะสติปัญญาความรู้คุณก็จะเข้าใจได้รวดเร็ว นะ เรียนรู้ก็ดีผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือดีนะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคุณจะรับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆเรื่องหวังใจประสบผลความสำเร็จ นะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย นะชีวิตอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการย้ายหลักฐานถิ่นฐานต่างๆระมัดระวังในด้านสุขภาพโรคเกี่ยวข้องกับโรคทางสมองปวดหัวไมเกรนโรคในช่องปาก นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์คุณจะต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบักบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ คนที่เกิดในวันเสาร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะครับระมัดระวังในเรื่องคดีความด้วยไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็แล้วแต่ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนคุณจะมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับบ้านหลักทรัพย์ที่ดินที่ทางต่างๆรวมถึงมรดกนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีเหลืองสีเหลืองไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันสีชมพู สีม่วงสีส้มสี ดำเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสี ส้มนะครับสีส้มสีหมากสุก แล้วก็สีแดงสีบานเย็นได้ ทิศที่เป็นมงคลก็จะมีทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับดวงชะตาปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ บอกได้เลย นะ happy มีความสุข นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายในดวงชะตานะเดี๋ยวก็จะมา ไล่เรียงกันนะครับในแต่ละดวงดาวจะส่งผลอย่างไรบ้าง นะในเดือนพฤษภาคมนะครับเห็นว่าตามข่าวนะพอเราอะไรเขาเรียกอะไรนะ พลก ใช่ใช่ไหมหรือเรียกไม่ถูก เออยืดเวลาออกไปอันนี้ก็แล้วแต่นะยืดออกไปสัก เดือนหนึ่งนะเอาให้แบบว่าสุดๆไปเลย นะกรอบ นะหลายคนทุกอาชีพก็กรอบกันหมดเลย <laughs> อดทนนะเออประหยัดนะ อาหารการกินนะครับสำคัญนะควรจะต้องอิ่มท้องเขาเรียกกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถึงแม้ว่าเอาเงินไปแจกเอาเงินไปให้ สินค้าก็เตรียมขึ้นนะของก็แพง ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะเพราะฉะนั้น เอาอาหารไปดีกว่า ตั้งโรงทานเลย นะครับรัฐบาลเนี่ยต้องนำนะตั้งโรงทาน เดือนพฤษภาคมก็ได้ข่าวว่าจะเลื่อนวันหยุด มีวันเขาเรียกว่า วันอะไรนะ วันพืชมงคลเหรอ อะไรวันแรกนาขวัญนะเออพิธีกรรมนี้ไม่น่าเลื่อนนะ นะ คืออาจจะ เลือกเฉพาะบางคนก็ได้ให้ให้มาใช่ไหมประชาชนไม่ต้องมาก็เป็นพิธีของในวังไป นะครับเออนะเป็นพิธีแบบถ่ายทอดเฉพาะกิจ คือถ้าคือทำมาตั้งนานแล้วนะ หลายร้อยปี นะ ก็คือแหมสืบต่อกันมานะก็ไม่อยากให้ให้เลื่อน นะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะแล้วแต่รัฐบาล โอเคนะครับมาถึงดูดวงชะตามาเริ่มต้นที่ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยหรือชาวราศีสิงห์เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจริญตอนนี้ดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหนราศีเมษ ตำแหน่งเป็นมหาอุด ในดวงชะตา นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะในวันนี้ดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีรายจ่ายมากผิดปกติ นะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารอย่างรวดเร็ว ในดวงชะตานะในด้านการงานนะครับ ด้านการงานเนี่ยคุณจะมีโชคลาภเล็กน้อยจากการงานเท่านั้นไม่ได้มากมายอะไรนะครับโชคลาภเล็กน้อยในเรื่องการเงิน ถือว่าคุณสบายอกสบายใจได้ นะครับคุณจะมีโชคในเรื่องการเงินนะในดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวราศีสิงห์ ในด้านความรักวันนี้คุณจะมีความสุขสมหวังดี Happy Ending นะครับ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์และชาวราศีสิงห์ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ เอฟเฟกต์เนี่ยคุณจะเยอะนิดหนึ่งเพราะอะไรเพราะดาวจันทร์เคลื่อนที่เร็ว นะครับสองวันครึ่งย้ายสองวันครึ่งย้ายเปลี่ยน วันนี้ก็เร็วด้วยเช่นกัน นะคนเกิดในวันจันทร์หรือชาวลัคนาราศีกรกฎ ตั้งแต่ในช่วงเช้าเลยนะครับ ระวังสุขภาพมีปัญหาเกี่ยวข้องกับทางสายตา ระวังโจรภัยจะเกิดการวิวาท นะครับ พอช่วง เก้าโมง นะเก้าโมงเนี่ยอาจจะมีเรื่องหนี้สินเรื่องการพูดคุยการติดต่อโน่นนี่นั่นหรือการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับ ธนาคารอะไรก็ว่าไปในดวงชะตาของคุณ นะครับระมัดระวังมีคนแอบดูแอบ ส่องคุณอยู่นะ คนเกิดในวันจันทร์ชาวราศีกรกฎ วันแล้วก็เวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงคุณมีโอกาสที่จะได้พึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหรือถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี้ย คุณอาจจะมีความคิดเห็นซึ่งไม่ลงรอยกันแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะ นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เวลาสามทุ่ม ในวันนี้โดยประมาณนะสามทุ่มระวังเรื่องชู้สาว มีโชคลาภเล็กน้อย นะครับสามทุ่มไปถึงเที่ยงคืนเลย นะก็คงเสร็จเลยนะประมาณนี้นะ ในเรื่องการงานของคุณนะครับในดวงชะตาการงานเนี่ย ถือว่า คุณจะต้องมีความจริงจังนะครับในการทำงาน นะ แต่คุณก็เป็นคนที่ขยันดีนะครับ ต้องมีความรอบคอบถึงจะประสบผลความสำเร็จ ในด้านการเงินนะครับคุณถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยจะดีนะการค้าการขายต่างๆก็จะประสบผลความสำเร็จทำให้คุณมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ในด้านความรักคุณจะมีโอกาสในด้านความรักใหม่ๆหรือมีโอกาสได้รับข่าวสารในด้านความรักก็ได้ของคนที่เกิดในวันจันทร์ชาวราศีกรกฎ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีเมษและชาวลัคนาราศีพิจิก ตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในราศีมังกรตำแหน่งเป็นมหาอุด นะครับในดวงชะตาเนี่ยคุณก็มีความมั่นคงที่ดีวาสนาที่ดี ในดวงชะตาในช่วงเวลานะครับในวันนี้ให้คุณระมัดระวังคำพูดมีศัตรูเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวระวังอุบัติเหตุ นะครับ ระวังอุบัติเหตุให้มากนะไม่คาดคิดอย่าขึ้นที่สูง ไม่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ในด้านการงานนะครับการงานถือว่าดีนะคุณจะต้องใจเย็นนะครับในการทำงานผู้หญิงจะช่วยคุณประสบผลความสำเร็จ พยายามดีลงานกับผู้หญิงเข้าไว้เป็นการดี ในเรื่องการเงินคุณจะได้เงินเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วย นะครับ ในดวงชะตาแล้วก็ในด้านความรักคุณก็จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ในด้านความรักของคนที่เกิดในวันอังคารในวันนี้นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ คนเกิดวันพุธ ชาวราศีเมถุนชาวลัคนาราศีกัน ดาวพุธก็อยู่ในราศีเมษในดวงชะตา ชีวิตของคุณนะครับมีความสุขสบายดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม ถ้าทำการค้าขายจะดี ในด้านการงานนะครับจะได้เงินจากการทำงานโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับงานด้านช่างฝีมือ ระบบอิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์กลไกต่างๆนะในดวงชะตาคุณในเรื่องการเงินคุณจะมีโชคลาภในด้านการเงินวันนี้เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ ส่วนในด้านความรักนะ ในดวงชะตาเนี่ยคุณจะต้อง เข้าตามตอกออกตามประตูความรัก นะครับเออคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะมีเหตุมีผลดีในดวงชะตา นะครับไม่ได้ใช้ด้วยอารมณ์นะเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้องในด้านความรัก ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีก็คือชาวราศีธนู ชาวราศีมีนด้วย นะครับดวงชะตาในวันนี้คุณจะมีความคิดที่จะอยากจะค้าขาย นะครับในสิ่งต่างๆมีความเชื่อมีความศรัทธา ชอบไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม นะมีโอกาสที่จะพบปะเพื่อนฝูงติดต่อกับสังคมต่างๆในด้านการงานเนี่ยผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในด้าน การงานการเรียนก็จะประสบผลความสำเร็จ ถ้าในเรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะครับก็ได้เงินนะความรักคุณจะมีความสุข ในชีวิตคู่ที่ดีได้คู่ที่ดี นะเป็นคนที่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับ แต่ถ้าคุณผิดใจกับคนรักมาก่อนหน้านี้ วันนี้สามารถปรับเข้าใจปรับความเข้าใจกันได้ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสชาวราศีธนูและมีนนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์ในรวมถึงชาวราศีตุลและพฤษภ ดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ที่ราศีพฤษภเป็นเกษตร ส่งผลให้คุณมีความมั่นคงคนเกิดในวันศุกร์นะครับคุณจะมีความสุขในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆจะทำในสิ่งที่ชอบ นะคุณชอบสิ่งใดคุณก็จะทำในสิ่งนั้น นะครับโดยตัวของคุณเองคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีคนเชื่อถือ นะครับในด้านการงานเนี่ยคุณก็เป็นคนที่หัวธุรกิจ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะครับทำด้วยความรอบคอบระมัดระวัง ในด้านการเงินคุณจะรับการสนับสนุนในด้านการเงิน นะครับจากบุคคลรอบข้าง นะมีรายได้เข้ามา แล้วก็ในด้านความรักคุณจะต้องใช้ความคิดให้ดีค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน ความรักจะต้องใช้สติปัญญา นะครับอย่าใช้ด้วยอารมณ์นะจะไม่ประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์ชาวราศีมังกร ดวงชะตาของคุณ นะครับดาวเสาร์นี่เป็นดาวที่เดินช้ามาก ช้าจริงๆ สองปีครึ่งนะครับให้คุณระมัดระวังในเรื่องสุขภาพมีเรื่องร้อนใจเสียทรัพย์สินวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณให้ระมัดระวังนะครับ ในด้านการงานนะคุณได้รับการช่วยเหลือในด้านการงานมีโอกาส ได้หุ้นส่วนที่ดีหรือมีคนแนะนำอะไรให้กับคุณก็ได้ ในด้านการเงิน นะครับวันนี้คุณมีโอกาสได้เดินทางโดยมิได้นัดหมายหรือเดินทางไปติดต่อในเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ ในด้านความรักระมัดระวังการลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขต่างๆไม่เป็นผลดี นะครับในดวงชะตามันจะมีแรงดึงดูดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธคนเกิดวันพุธกลางคืนนะชาวราศีกุม ในดวงชะตาเนี่ยนะครับคุณจะมีความคิดที่อยากจะหารายได้ นะในสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมวันนี้คุณระวังมีดบาดกระดาษบาดนะครับแล้วก็จะมีความทุกข์ ในด้านการงานนะ จะต้องเดินทางติดต่อการงานคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางบ้างนะครับต้องใช้ความอดทนนะการงานเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณนะครับ ในด้านการเงินคุณจะมีรายจ่ายมากติดขัดในเรื่องเงินเงินทองทอง ระมัดระวัง การค้ำประกันด้วยนะครับในด้านความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดี อาจจะห่างเหิน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องการงานทำให้ห่างกันก็ได้ ของชาวอของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนชาวราศีกุมนะครับโอเคนี่คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพ รวม นะทั้งเจ็ดวันและราศีรวมกันอยู่ตรงนี้ นะครับโดยละเอียด <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะ อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจ นะเจลแอลกอฮอล์นะครับคุณติดต่อไปได้อาจารย์อาจารย์จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ นะช่วยอุดหนุนอาจารย์นิดนึง นะครับเออโทรติดต่อไปเลยนะมีส่วนลดพิเศษให้ นะครับของแท้นะมีคุณภาพก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ